สองเสี่ยวสายจ๊วด สวัสดีครับ หมอที่แดงครับแดงที่บอกที่ว่า โอ้สวัสดีครับ ตาเจ้าอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่จะกระจายที่ผาบ่อยแดง พี่จะกระจายที่ผาบ่อยแดง เรานัดกัน มาดังว่ารอ ลืมแล้วบ่ เมื่ออายละบ่ ให้พี่มารอ ให้รอ ให้พี่มารอ ไปอยู่ในนอนะ มาเห็นมาเลย ไปอยู่ในเอ้ย พี่เป็นผู้รอ โอ้ย นอนเป็นแค่ ไปหาบ่บอกให้รอ แม่ยังไม่ตาย บอกให้ใส่จะมาพวกแย่ ไอ้ผู้ละมัน สัญญาสด ไอ้มันไปว่าตัวเดียว เดี๋ยวพาไปกู สิ่งในกูเขาว่าพี่อันสิพาลังเรื่อง เดี๋ยวพูดวัน สัญญาสดสู้กันไม่ เขาพบกันให้ได้ปีนี้พอนะ ใจออกมา มาหอดกินมาไม่เห็นหัวมา ยังกันเวลา กับเวลาสาบานกับพี่ เที่ยวลุกอยู่นี่ เที่ยวไหวเที่ยวบอกกัน แก่ร้อน การผมต้องเราพวกเราผู้แต่ปากเท่านั้น เรานัดกัน สาบานทั้งนั้น บอกยอมกัน พวกมันละช่วยแต่นี้ นัดกันไว้ พวกกันจะกลับมาอีกที แน่ๆ บอกว่าวันนี้นั่งลงให้พี่ มาคือสูง สร้างของความพิหารช่วยประมาณให้ขอมา มองเองเพื่อเรียนน้องเองบอกมา ที่ต้องใจละนักนาที่จะไปหาเจอที่ไม่ดี รอ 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 ที่อยู่ตรงไหน อยู่เรื่องเอ๊ะ ที่บินผ่านอากาศใหญ่ กระโดดหน้าผาลงไป กระโดดหน้าผาลงไป พบกันแบบไหนผาบ่อีแดง พบกันแบบไหนที่ผาบ่อีแดง สาว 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 ลูกสอง อยู่ใจแค่ ใจ หาแฟนคนเหนียวใจนอนแห เหมือนวันนางได้ผู้ผ่านสาวเขา อายุเจ้า 40 ปลายไฟแห้ง น้ำสำเขาสาวเจ้าปากแดงแดง ยามน้องแต่งใส่แหงแทงใจ สาวคนนี้ 40 ปีน้องยังจบ หากได้พบน้องก็เป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงสิงามโสภากว่าสาวใด คุณพลังถูกใจคัก คักสาวเขา หรือมาอายบ่อายจังไปเอา พบสุขแสนไม่ได้ความทุกข์เจ้า วาสนา นำไปเอา ไว้หักสันน้องเอา บ่ได้เจ้าบ่พบแน่นา แสดงว่าเอามาอวยบ่เนี่ย เอามาอวยนี่ ฮู้จัก เอามาอวย ขอบคุณนะครับ รางวัลน้ำใจ เหมือนวันนางได้ผู้ผ่านสาวเขา อายุเจ้า 40 ปลายไฟยังแห้ง งามสมเขาสักเจ้าปากแดงแดง งามน้ำแต่งเสน่ห์แทงแทงใจ 40 ปีน้องยังอยู่ หากได้พบน้องรักษาใหม่ เจ้าตามโสภาก็ทำได้ คนตายถึงใจคักคักสาวสาว ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับรางวัล FC ไปครับ ขอบคุณเขานี่นะครับ นะครับ ทุกท่าน สวย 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 ขอเสียงสวยอีกไปเลย สวยไปใหญ่สวยไปหาหน้ามา ส่งจะใส่เธอ ความสวยเหลือเกิน อยากได้ชีวิตเจ้า ได้ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่ ส่งน้องพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเป็น ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ในวันนี้พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับความรัก ความอบอุ่นของพี่น้องทุกๆคนนะ ครับขอบคุณจากใจจริงครับ ยับเข้ามาพี่น้องเข้าหัวอย่างเดียวหัวอย่างเดียวขอบคุณพี่น้องเข้า FC จาก ทั่วโลกทั่วประเทศ และ FC ขอบคุณสำหรับทุกท่านเลยนะครับ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอมได้ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เธอเคยผ่านมือผู้ชาย ส่งน้องพี่หน่อยครั้งนิดเดียว ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอมได้ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชาย ส่งน้องพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ในวันนี้ พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หน้าคนดี ยึดติดจะเป็นแม่ไม้ มาเป็นเมีย ไม่ยอมตาย ขอบคุณครับ
ป๊าด พี่น้อง ปานคอนเสิร์ตบอดี้ น้ำบ่ทันได้อาบเนี่ย อันนี้เปิดเผยความลับเลย
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านประธานใหญ่เลย
นะครับ
บินมาปู๊นเลย
จากไสน้อง
USA
โอ้ ขอบคุณนะครับ จากแดนไกลนะครับ ท่านประธานใหญ่คุณแม่แดงสายจ๊วด
ครับ
นะครับ ของทีมงานของแท้ พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับ พ่อฮักแม่ฮักปักมวลนะครับ บ่ว่าสิเป็นท่านประธานวุฒิพงษ์ศรีภู
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ขออนุญาตบอกนะครับเนาะ และก็ทีมงานแม่โมโม่ด้วย สุขุมสุคน บ่ได้เอ่ยชื่ออย่าว่ากันเด้อ มันหลาย
บ่ได้เอ่ยชื่ออย่าเครียดเด้อ
นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอบคุณไปยังท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือนะครับ ขออนุญาตพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นช่วงเว้าพอดี ท่านบ่ขอบคุณนะครับ ก็ขอบคุณน้ำใจไมตรีนะครับ ท่านนะครับ ท่านศักดิ์กุลแก้วพิมายนะครับ ผู้อำนวยการการสำนักงานเขตพื้นที่ศึกษานะครับ เขต 3 ซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็มาให้กำลังใจกับทางคณะครูอาจารย์นะครับ งานนี้เกิดขึ้นได้ก็ย้อนนะครับ ทีมงานของคณะครูอาจารย์โรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือ พร้อมกับคณะกรรมการนะครับศึกษานะครับ โดยการนำท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแพง ท่านอำนวยสายทอง ท่านกำนันนะครับ ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่นทุกท่านนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูง วันนี้บ่ได้เอ่ยชื่ออย่าว่ากันครับ มื้อนี้ขอบคุณสำหรับนะครับ ป๋าใหญ่ป๋าวัดนะครับ ผู้ใหญ่สมพลด้วย และทีมงานทุกท่านนะครับ วันนี้แล้วก็ร้านค้าร้านขายนะครับ ป๋าหมวยวันนี้นะครับ ทีมงาน ขอบคุณสำหรับเสี่ยปุ๊กสายจวด
เสี่ยปุ๊ เสี่ยปุ๊ ตุ๊กแต
ทีมงานตุ๊กแตครับนะครับ จากอุบล
ครับ เดินทางมาให้กำลังใจ
เอาพี่น้องครับ รางวัลที่พี่น้องมอบให้เด้อ พอดีผู้ใหญ่บ้านได้สมทบทุนนะครับ ให้มอบเป็นมื้อนี้หารายได้เพื่อจะเพิ่นจะสร้างนะครับ อัฒจันทร์โรงเรียนนะครับ อัฒจันทร์โรงเรียนแล้วก็สิลานอเนกประสงค์พร้อมกับเสียให้เป็นทุนการศึกษา เอ้า ใช่ละ ต้นผ้าป่า เอามาวางไว้ก่อนใช่ละ เอาไปใส่นอก
เดี๋ยว ที่ลืมบ่ได้ น้องชายเดินทางมาจากบัวใหญ่ เสี่ยอัน เสี่ยอันลาบเป็ดตองหนึ่ง
อย่าลืมดูนะครับ ลาบเป็ดตองหนึ่ง อำเภอบัวใหญ่ ขอบคุณมากครับ เสี่ยอันสายจวดนะครับ ขอบคุณนะครับ
เอาต้นผ้าป่ามาลูก ใช่นะ
ขอบคุณคุณนายเมย์นะครับ ขอบคุณคุณนายเมย์นะ
จาก
นะครับ
แดนไกล
นะครับ จากแดนไกล ใช่ละ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บเดียวครับ มื้อนี้พี่น้องอยากร่วมสมทบเพื่อจะเป็นทุนในการสร้าง อันนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับ เขาก็สมทบไปเลย ถือว่ามื้อนี้เต็มที่นะครับกับการทำงาน เป็นครั้งแรกของลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินครับ ได้มาเปิดทำการแสดงอยู่สถานที่ตรงนี้นะครับ ทางลูกหลานก็สิบ่ลืมนะครับ เหตุการณ์ในครั้งนี้ วันแรกและครั้งแรกที่มีหมอลำนะครับ ได้มาทำการแสดง ณ สถานที่ตรงนี้ครับ ขอบคุณจากใจจริงครับ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทางศิลปินหมอลำเด้อนะครับ สุขุมสุขน ขอบคุณนะครับ ตัวแทนจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เสี่ยมาเดียวนะครับ ลำเพลินโชว์ด้วยนะครับ
เอ้า
แล้วก็เสี่ยออฟนะครับ
นี่ครับ ฮักดีเรคคอร์ด
ที่จะลืมไม่ได้ครับ ท่านอาจารย์สมชัย สมบูรณ์ครับ ที่ลูกหลานนะครับ ได้นับถือเคารพบูชา เอาพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลา แสดงว่าต้องรอช่วงลำ นี่ ที่ตั้งไว้ข้างหน้า พี่น้อง เอามานี่ นี่ เลขาผู้ใหญ่บ้านมา ขออนุญาตหันไปหน่อยครับพี่น้อง มีแต่ม่วนอย่างเดียวจากนี้เป็นต้นไปครับ พี่น้องบ่ต้องนั่งครับ สำหรับอาจารย์นักดนตรี ศิลปินนักแสดง เว้าพอดีพอม่วนนะครับ เอาความพอดี มื้อนี้พี่น้องผมเบิ่งแล้วพี่น้องมักม่วนครับ พี่น้องบ่มานั่งเบิ่งหมอลำดอก พี่น้องมักเต้ยมักม่วนนะครับ ในสไตล์ครั้งแรกของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ในฤดูกาลที่ 4 ฝากพี่น้องสู่อกอุ่นใจ ขอบคุณเจ้าภาพรถแห่เพชรลำเพลินออลสตาร์นะครับ บ้านม่วงน้อย แม่ผู้ใหญ่เด้อ วันที่ 31 ธันวานะครับ คุณพ่อคุณผมนำ อ่ะ นี่ครับ ขอเพลงแม่ฮ้างวันที่ โอ้ย พี่น้องทางหลายคน เอฟซีคนบ้าน เดี๋ยวช่วงลำลูกๆ จะมาจัดให้นะครับ นี่คือผมจะให้พี่น้องผู้ใดอยากสมทบนะครับ ผู้ละ 100 200 ผู้ละ 1,000 2,000 ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ยอดสนับสนุนมาประมาณ ผมไล่เบิ่งแล้วก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทพร้อมครับ